ตัวยาแคปซูลเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้กินยาได้ง่ายขึ้น แล้วก็กลืนยาได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถรับประทานยาแคปซูลได้ เช่น เด็กเล็กที่ยังไม่สามารถรับประทานยาเม็ดได้ หรือผู้ป่วยที่ให้อาหารทางสายยาง และแบบนี้เนี่ยเราสามารถจะแกะแคปซูลแล้วเอาตัวยามาละลายน้ำให้คนไข้แทนได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยว่าทำได้ค่ะ แต่เพไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่ายาแคปซูลบางชนิดเนี่ยถ้าเราแกะออกมาและละลายน้ำทาน ก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายได้ค่ะ เช่น ยาบางตัวเนี่ยจะเป็นเม็ดเล็กๆอยู่ในแคปซูล ซึ่งถ้าเราแกะออกมาบดกินเนี่ยก็อาจทำให้เราได้รับยาเกินขนาดแล้วก็เป็นอันตรายได้ค่ะ หรือแคปซูลบางตัวก็จะเคลือบสารที่ป้องกันน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร เพื่อให้ตัวยาเนี่ยไปออกฤทธิ์ที่ลำไส้เล็กนะคะ แต่ถ้าเราไปแกะตัวยาออกมา สารตัวนี้ก็จะถูกทำลายไปด้วยนั่นเองค่ะ สรุปก็คือเพแนะนำให้กลืนยาทั้งแคปซูลมากกว่าแกะยาออกมาละลายน้ำค่ะ แต่ถ้าใครมีปัญหาในการกินยาแคปซูลก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนรับประทานเพื่อความปลอดภัยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ยาหรือมีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถปรึกษาเภสัชกรฟาซิโนผ่านระบบ telepharmacy ได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกปัญหาสุขภาพค่ะ